ท่านผู้ชมครับ การเปิดกีฬาแห่งชาติภาค 5 นะครับ อันนี้เป็นการแสดงอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดใหญ่นะฮะมันมีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ชุดแรกพระจักรีพิชิตมารชุดที่ 2กำแพงเพชรเล่นเพลงนะครับ และชุดที่ 3 เป็นชุดของกำแพงเพชรใต้ร่มพระบารมี และยังมีชุดพิเศษคือชุด ราชพาหนะของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ชุด กำแพงเพชรเล่นเพลงนะฮะหรือว่า เพลงกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งนำเสนอโดยโรงเรียน นครไตรตรึงนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์วิชราพรหมภัย อาจารย์เฉลยลาภ ผอ.เฉลยลาภศรีเจริญนะครับ ที่ดูแลเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี ซึ่งเราได้นำเสนอเพลงพื้นบ้านของกำแพงเพชรซึ่งไม่เคยนำเสนอที่ไหนมาก่อน ในงานใหญ่ขนาดนี้นะครับ และอีกชุดหนึ่งเป็นชุดของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภักดีพนิชการและเทคโนโลยีนะครับ เป็นชุดกำแพงเพชรใต้ร่มบารมีจักรีวงศ์ซึ่งเพลงนั้นประพันธ์โดยคุณอธิคมสือพัทิมา นักปราชญ์ของกำแพงเพชร ท่านลองชมดูสิครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต้องขอบคุณท่านดร.พิทักษ์มหาบุญภาชัยนะครับ ที่ได้มอบนักศึกษามาให้เราฝึกฝนแล้วก็นำเสนอเพลงเหล่านี้นะครับ ในชุดกลางคือชุด ที่ชื่อว่าราชพาหนะนะครับนำเสนอโดยโรงเรียนวชิรประการวิทยาคมนะครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สุปราณีแสงทองผอ.ยงยุทธ อินสำเภานะครับ ที่กรุณาให้เด็กๆมาแสดง การแสดงทั้งหมดนะครับ ที่ท่านได้ชมในวันนี้เป็นการแสดงชุดเปิดกีฬาแห่งชาติภาค 5 ชุดกำแพงเพชรใต้ร่มบารมีจักรีวงศ์นะครับ เชิญชมครับ
กำแพงเพชรของเรา มีการแสดงพื้นบ้านอย่างหลากหลาย ล้วนงดงาม และแสดงถึงเอกลักษณ์และภูมิปัญญาอย่างหาชมได้ยากยิ่ง ขอเชิญทุกท่าน ชื่นชม กับการแสดงชุด ประสานสามัคคีเล่นเพลง
ประนมนบ10 นิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่ เอ่ยคิ้วทั้งคู่ลูกจะขอไหว้ครู เอาเลิกเอาชัย เอ่ยแล้วเอาชัย
ไหว้พระพุทธเลิศล้ำพระธรรมเลิศลาไหว้สาวกสัมมา พระสงฆ์ทั่วไทยและไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถิตคู่ชาติสยามเทวาธิราชศูนย์รวมดวงใจ
ไหว้องค์พ่อหลวงดวงใจของชาติสมเด็จพระราชินีนาถคู่พระทรงชัยไหว้บิดรมารดาวันทากราบกรานพระอรหันต์ในบ้านเถิดพระคุณไว้
ไหว้ครูเพลงพื้นบ้านท่านได้สั่งสอน เอ่ยแล้วสั่งสอน
ได้สั่งสอน
ถ้อยคำสุนทรให้ช่วยอวยชัยเอ่ยแล้วอวยชัย
จะขอเกินก้อนกล่าวเรื่องราวเพลงพื้นบ้าน
เอ่ยเพลงพื้นบ้าน
งานตรุษสงกรานต์สนุกสุขใจ
เอ่ยและสุขใจ
คนกำแพงคืนเครงบรรเลงรวมร้องเสียงปีเสียงกรองครึ้มอกครึ้มใจ
เพลงละปั๊มกอไก่อักษรไทยเปลืองปราชญ์ชาวบ้านวังพระธาตุสั่งสรรค์เอาไว้เพลงระบำของช้างหนทางเกี้ยวสาวเป็นครั้งเป็นคราวชุ่มชื่นหัวใจ
เป็นกำลังเขียวเกี่ยวข้าวขับขานเล่นกันมานานพระอยู่หาแดนไกลเพลงลำทอนเขาทองลำลองชีบทอ่อนหวานงามงดอนุรักษ์กันไว้
รำกองยาวหลายบ้านสำราญคืนเคงเรามารวมเล่นเพลงสามัคคีรวมใจเชิญท่านทัศนาลีลาเพลงพื้นบ้าน
เอ่ยเพลงพื้นบ้าน
นครไตรตรึงสืบสัตว์วัฒนธรรมไทย
เอ่ยวัฒนธรรมไทย
เออลาเฮยลอย
ลอยมา
มาห้องเฮยลอยมา
ลอยไป
แม่ก็ไก่งามเกินพี่ร้องเกริ่นทำไมไม่กลับแม่การะเกดซ่อนกลับช่างส่งกินหอมไกล
เออละเฮยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยพอกอไก่งามเกินเห็นจะไม่ได้เกลี้ยกล่อมอย่าทำหน้าเกออกร้อมไปเลยพ่อหนุ่มบ้านไกล ละเฮยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
ขอไข่งามคำน้องอย่าทำขัดข้องจงหาคู่ไว้ประคองเสียเมื่อยามเจ็บไข้
ละเฮยลอยมาห้องเฮยลอยมา ลอยไป
พอขอไข่งามคำเห็นจะไม่ได้ครึ่งเขาพอเห็นกกขาเขาขาวประเดี๋ยวจะนอนเป็นไข้
เออละเฮยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
แม่ลอลิงตายร้าวพี่ปวดร้าวพอรักจะหลักลอมเป็นหลักไม่ยอมให้รักลมละลาย
เออละเฮยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
ลอลิงหลุดลักอย่าทำเป็นรักรอกร้อนชาติผู้ชายกันล่อนอย่ามาวาดลวดลาย
เออละเฮยลอยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
แม่โฮนกฮูกคาเฮสวยเหมือนแม่นางห้องเฮาจะพาไปนอนเท้าเฮาที่นครเสียงไฮ้
เออละเฮยลอย
ห้องเฮยลอยมา ลอยไป
พอหอนกคูกตาโตเหมือนปากกะโหไล่หุบมีปากแต่ไม่ยอมหุบเหมือนไอ้ตูบเสียงไห้
ละเฮยล
อยมาห้องเอ้ยลอยมา ลอยไป
วันเอ๋ยวันนี้ ตัวพี่
จะไปของช้างข้ามห้วยบึงบางข้ามเขาพนมทองของช้างมาได้เก็บเอาไว้ในจำลองเกี่ยวยาเอามากองช้างน้อยเจ้าก็ไม่กิน ยกงวงฟาดงา น้ำตาก็ไหลลิน ช้างน้อยไม่กินเพราะคิดถึงถิ่นมารดาเอ่ยของเสียเถิดพ่อของอย่าจดอย่าจ้องของเอาตัวงามเอ่ยของช้างมาได้ละเว้ยของช้างมาได้ละว่ามัดไว้ที่ต้นยอช้างเถื่อนเข้ามาเกยเลยเอาช้างต่อต้นยอเล็กนักระวังจะหักพงเอ่ยวันเอ่ยวันนี้ตัวพี่จะไปของช้างข้ามห้วยบึงบางข้ามเขาพนมทองของช้างมาได้เก็บเอาไว้ในจำลองเกี่ยวยาเอามากองช้างน้อยจะก็ไม่กินยกงวงฟาดงาน้ำตาก็ไหลลินช้างน้อยไม่กินเพราะคิดถึงถิ่นมารดาเอ่ยของเสียเถิดแม่ของอย่าจดอย่าจ้องของเอาตัวงามเอ่ยของช้างมาได้ละเว้ยของช้างมาได้ละว่ามัดไว้ที่ต้นยอช้างเถื่อนเข้ามาเกยเลยเอาช้างต่อต้นยอเล็กนักระวังจะหักโพงเอ่ย เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ่ยเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ่
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลา
ย
แม่มามาหรือมา แม่มาพี่เชิญน้องก็อย่ามัวเขินพี่ชวนน้องก็อย่ามัวช้าจวนเวลาได้เวลาให้ลุกขึ้นมาวงเอ๋ยเอ๋ยวงเอ๋ยจวนเวลา
ได้เวลาให้ลุกขึ้นมาวงเอ๋ยอะละวะโยโย โยโย โยโยโยควับตะละลา
มากันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา
ชาชา
พ่อมามาหรือมา
ชาชา
พ่อมา พ่อผม กนกกระทาน้องก็มาแล้วเอ่ย
เอ๋ยวงเอ้ยพ่อผมดกนกกระทาน้องก็มาแล้วอะไรวะ
ย้อยย้อย
ย้อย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 เฮ้ยควับตะละลา
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว
ย้อนย้อนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย
เชิญเถิดเชิญมารำวงขอเชิญชมยงลามาสู่วงลำ
อย่าเอียงอย่าอายอย่านายอย่าแน อย่าเอียงอย่าอายอย่านายอย่าแน อย่ากลั่นอย่าแกล้งให้ฉันชอกช้ำคนสวยขอเชิญมาลา